สำนักงานเขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่เลขที่ 5 ซอยรามคำแหง 118 ถนนรามคำแหง แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 26 ปี สำนักงานเขตสะพานสูง ได้รับการพัฒนาเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ด้วยมีผู้บริหารที่มีความสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาบริหารงาน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เขตสะพานสูง มุ่งพัฒนาสู่การเป็นเขตที่น่าอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีคณะผู้บริหารดังนี้ นายสุพจน์ ล่าจำศีล เป็นผู้อำนวยการเขตสะพานสูง นายอนันต์โรหิตเสถียร และนางสาวสิริพร รัตนคันทรง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสะพานสูง ในด้านการจัดการศึกษา มีนางอภิรดีแสงสุข เป็นหัวหน้าฝ่ายการศึกษา ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนโรงเรียนในสังกัด 6 โรงเรียน คณะผู้บริหารโรงเรียน 14 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 187 คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 3,777 คน สำนักงานเขตสะพานสูง ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัด จึงมีผลงานที่ประสบความสำเร็จ น่าภาคภูมิใจ ปรากฏสู่สายตาสาธารณชน นำมาซึ่งชื่อเสียง เกียรติภูมิของสำนักงานเขตดังนี้ โรงเรียนสมโภชกรุงอนุสรณ์ 200 ปี ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนกรุงเทพกรีฑา แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสุดารัตน์ รัศมี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกรภัทร รุ่งวิชยโชติ และนางเบญจิชา วงศ์สุวัฒน์ บุคลากร 67 คน นักเรียน 1,170 คน วิสัยทัศน์ มีความรู้คู่คุณธรรม รักความเป็นไทย รักสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตในประชาคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข อัตลักษณ์ ไหว้งามตามแบบไทย เอกลักษณ์ โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศน่าเรียนรู้ ผลงานดีเด่น รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประกวดโครงงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน สังกัดกรุงเทพมหานคร ช้างน้อยวิชาการ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับกรุงเทพมหานคร เป็นตัวแทนกรุงเทพมหานคร เข้าแข่งขันต่อในระดับประเทศ ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางสาวกมลไพรินทร์ลาวัลย์ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางจันจิราวัฒนกุล ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวปวีณาจาโรง ครู รับเงินเดือนอันดับคศ1โรงเรียนสุเหร่าซีรอ ราชสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ 8 ซอยราชพัฒนา 28 ถนนราชพัฒนา แขวงราชพัฒนา เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อ พุทธศักราช 2477 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุนทรอาดัม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายปรมัตถ์จันทพันธ์ และนางจุลาลักษณ์ พระพลศรี บุคลากร 45 คน นักเรียน 780 คน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2567 โรงเรียนสุเหร่าซีรอราชสามัคคี มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้สู่สากลในศตวรรษที่ 21 ด้วยกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการบริหารและการจัดการด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ ยิ้ม ไหว้ ทักทายกัน เอกลักษณ์ โรงเรียนวิถีธรรม ผลงานดีเด่น รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโรงเรียน e-sport ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางสาวเพลินพิษสำริด ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ นางสาวนริศราสุขเจริญ ครู รับเงินเดือนอันดับคศ1 นางสาวกิติยาวรรณวงศา ครู รับเงินเดือนอันดับคศ1 โรงเรียนสามแยกคลองหลอแหล ตั้งอยู่เลขที่ 10 ซอยราชพัฒนา 10 แขวงราชพัฒนา เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2473 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายประเสริฐบุญสัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวภัทรพร เลิศรัตน์ บุคลากร 32 คน นักเรียน 472 คน วิสัยทัศน์ การจัดการศึกษา พัฒนาอย่างมีคุณภาพ เรียนรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม พร้อมเป็นนวัตกร อัตลักษณ์ รักศิลป์ รักสิ่งแวดล้อม พร้อมเป็นเกษตรกรน้อย เอกลักษณ์ เกษตรดี ศิลป์เด่น ผลงานดีเด่น รับพระราชทานเกียรติบัตรจาก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในการเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 29 ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางพชนีมูลทรัพย์ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางนิตยาเลิศเจตนารมณ์ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวชนทิการศรีปลัด ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าลาดบัวขาว ตั้งอยู่เลขที่ 30 ถนนเคหะร่มเกล้า แขวงราชพัฒนา เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2477 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายนิพนธ์กองทุ่งมน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางรุ่งทิวาจำปาเรือง บุคลากร 29 คน นักเรียน 500 คน วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี พร้อมรับวิถีการเปลี่ยนแปลง อัตลักษณ์ นักเรียนสามารถเขียนลายมืองามตามแบบไทย เอกลักษณ์ นักเรียนมีมารยาทงาม รักงานสุจริต ผลงานดีเด่น รางวัลเหรียญทอง กีฬาฟุตซอล รุ่นอายุ 12 ปี กีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ช้างน้อยเกม ครั้งที่ 34 และได้เซ็นสัญญากับสโมสรท่าเรือ ASM ระยะเวลา 5 ปี ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางสาวมานิตาลักษณ์สุวิมล ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางกันนิกาขาวสะอาด ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวสุวดีวงมะเซาะ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดลาดบัวขาว ตั้งอยู่เลขที่ 4 แขวงทับช้าง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2479 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปานจิตเอี่ยมเจริญ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์เทียนธรากิจ บุคลากร 42 คน นักเรียน 460 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดลาดบัวขาว เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการการศึกษาเชิงคุณภาพ ครูเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ ตามมาตรฐานหลักสูตร โดยยึดแนวทาง โรงเรียนวิถีพุทธ และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนในการจัดการศึกษา อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย ทักทายด้วย ธรรมะสวัสดี เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวิถีพุทธ 5D วิถีพุทธ 1. วันดี 2. สัญลักษณ์ดี 3. สถานที่ดี 4. กิจกรรมดี และ 5. กัลยาณมิตรดี ผลงานดีเด่น รางวัลการสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะ ประเภท 5 คน ระดับส่วนกลางกรุงเทพมหานคร งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางอัญชุลีพรหมทอง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวชนากระจับเงิน ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ นางจารุรินทร์แรงเขตการ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าทับช้างคลองบน ตั้งอยู่เลขที่ 20 ถนนกรุงเทพกรีฑา ซอยนักกีฬาแหลมทอง 30 แยก 2 แขวงทับช้าง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2502 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสรินรัตน์ ดำรงสินศักดิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปุญญวรีเทียนธรากิจ บุคลากร 23 คน นักเรียน 362 คน วิสัยทัศน์ บริหารอย่างมีระบบ ครบวงจรเทคโนโลยี บรรยากาศดี สร้างคนดี คนเก่งสู่สังคม โดยประชาชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ สร้างบรรยากาศ สู่การเรียนรู้ เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี ผลงานดีเด่น รางวัลชนะเลิศ การตอบปัญหาศาสนา ภาคฟัรดูอัย ช่วงชั้นต้นระดับประเทศ ณ สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ครูดีศรีสะพานสูง ประจำปี 2567 นางลีเมาะเจ๊มูหมัด ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสุภาพิษแท่นทอง ครู รับเงินเดือนอันดับคศ1 นายศักดาทบโม ครู รับเงินเดือนอันดับคศ1 ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของคณะผู้บริหารเขต ผู้บริหารโรงเรียน และคณะครูของทุกโรงเรียน สำนักงานเขตสะพานสูงแห่งนี้จึงเป็นสำนักงานเขตที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร และได้รับการยอมรับจากประชาชน ชุมชน และสังคมต่อไป